สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องกฐินครับ งานบุญกฐิน คือออกพรรษาแล้วก็เดือน 12 รับกฐินแล้วเนาะ แต่ว่ากฐินนี่ เป็นหยังคือจั่งมีรูป เกิดมาแต่โดนปานใดกฐินนะครับ ผู้เกิดใหม่เนี่ยรุ่นก็ยังสิบ่ทันได้ฮู้ปานใดเนาะว่ากฐินนี่เกิดมาแต่ครั้งที่เท่าใดเป็นจั่งใด แล้วน่าแปลกใจที่สุดนี่คือเป็นหยังคือจั่งมีอันธงกฐินเนี่ย คือจั่งมีรูปแข้ รูปนางมัจฉา รูปเต่า รูปอันขี้เข็บ ตะขาบมันนะครับ ไปนำ ก็สิเว้าให้ฟังมื้อนี้ล่ะ ฟังแล้วก็สิ ท้ายๆ ก็สิแลเทศน์เป็นเรื่องเป็นราวให้ฟังพร้อมคือเก่าเนาะ ไผๆ ก็บอกว่า โอ้ย เฮ็ดคลิปคือเจ้า จั่งแท้โดนตัวเจ้าสิผ่านหยังนำเขาว่าซั่น เพราะว่ามันเฮ็ดยาว เอ้า ซ่างมันเถาะ จั่งใดก็บ่ได้ว่าใหญ่ขึ้นมาจนปานนี้แล้วก็บ่ได้หากินกับยูทูบดอก เลี้ยงเจ้าของดอก <laughs> มาว่ากันเลยครับเนาะ กฐินนี่ครับ ประวัติกฐินนี่เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับนะ ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเลยครับ เพิ่นยังมีพระชนม์อยู่นะครับเนาะ ก็มีพระภิกษุนี่ 30 รูปสมัยนั้นเนาะ เดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเฮา ณ วัดเชตวัน วัดเชตวันมหาวริหารนะครับ วัดพระเชตนะครับ ตะวันวรมหาวิหาร โอ้ วัดเชตวันมหาวิหาร ยังบ่ทันมีวรมหาวิหาร เมืองสาวัตถีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันถึงเมืองสาวัตถีดีดอก ก็ฮอดมื้อเข้าพรรษาก่อนน่ะนะ วันนี้พระสงฆ์สามรูปก็ โอ้ย จึงต้องจำพรรษา ณ เมืองสาเกต ในระหว่างทางน่ะ ออกพรรษาแล้วจั่งได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเด้พี่น้องเอ้ย ด้วยความลำบากทุกข์ยากก็ต้องผ่าน เดินยาก เดินผ่านฝน ผ่านป่า ผ่านเขา เพื่อมาเข้าพุทธเจ้า สมัยก่อนป่าดงหลาย ฝนก็ตกชุกชุมอยู่ เมื่อเดินทางกลับมาพระพุทธเจ้าเลยตรัสถามถึงความอยู่ในการเดินทาง เมื่อทราบความลำบากนั้นก็จึงให้ภิกษุจำพรรษาครบถ้วนไตรมาส รับผ้ากฐินได้ และพระภิกษุก็ได้กรานกฐินได้อานิสงส์ห้าประการในเวลาอานิสงส์กฐิน คือนับจากวันที่กฐินจนถึงวัน 14 ค่ำเดือน 4 พุ้นล่ะครับ พี่น้องเอ๋ย อานิสงส์ห้าอย่างก็มี ไปไสบ่ต้องบอกลา บ่ต้องถือไตรจีวรไปครบ รับสำหรับสามผืน สามฉันโภชนะได้ รับนิมนต์ เขานิมนต์โดยออกชื่อโภชนะฉันได้นะ ออกชื่อได้ ก็คือจั่งผม โอ้ย หลวงตา นิมนต์ไปอันกินลาบงัวซกเล็กกันอยู่บ้านจั่งซี้นะ <laughs> หลวงพี่ นิมนต์เด้อมื้อนี้ ไปกินอัน โอ้ยปลากระเดิดจังเสียนะ <laughs> สมมุติให้ฟังมันต่อสี่เก็บอดิเรกจีวรได้โดยยังไม่ทันวิกัปและอธิษฐานโดยไม่ต้องอาบัติ คือข้อที่4นี่คือเก็บ ข้อที่4นี่อดิเรกจีวรโดยที่ยัง เก็บอดิเรกจีวรเนี่ยก็คือเก็บผ้าจีวรสมัยก่อนผ้าจีวรสบงสังฆาอีหยังต่างๆเนี่ยครับ ที่ หมู่เนี่ย ต้องไปเก็บผ้าเศษจากขยะเอาเปลือกไม้มาเฮ็ดบักหนานี่ครับ สมัยก่อนนี่ต้องถือไปครบไตจีวรเลย ผ้าสุดท้ายแต่ละผืนละผืนนี่ครับมันหนาปึ๊บแล้วพอเฮ็ดจากเสื้อเฮ็ดจาก ใยไม้พร้อมเฮ็ดจากผ้าเศษขยะที่ชาวเมืองถิ่ม สมัยก่อนผ้าก็บ่ได้ว่าละเอียด แบบว่าปราณีตคือจังซี่ก็หยาบสดที่บ่ได้ผ้าจีวรแต่ละผืนละผืนสบงแต่ละนั่นมาหุ้มห่อ ส่วนสิได้สังฆาแต่ละผืนส่วนสิได้อันอังสะส่วนสิไม่อู้ต้องห่อไปสมัยก่อนนะ ถ้าพอกดพอหยังก็ยากแล้วพระพุทธเจ้าเลยตัดไปถ้าเข้าพรรษาแล้วเนี่ยก็บ่ต้องนั่นแหละตามหาข้อเพิ่นน่ะเนาะพระเพิ่นสิฮู้ดอก อันนั้นกฐินนี่คือเกิดมาในครั้งพุทธกาลนะ แต่ว่าบ้านเฮานี่กฐินนี่เพิ่งสิมาฮู้จักกันเนี่ยกับในสมัยกรุงสุโขทัยนี่บ่ทันโดนครับ กับประมาณ800ปี 1,000 ปีนี่แหละบ่ทันโดน <laughs> นี่แหละครับ มาเกิด อยู่ในช่วงนี้ครับ สมัยก่อนนี่นะครับเนาะ เพิ่นเนี่ยต้อง อ่านจารึกเนาะครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหลักศิลาอยู่ เมืองเก่าของสุโขทัยเขาเพิ่นเรียกว่าศิลาจารึก ศิลาจารึกเนี่ยเนาะครับเนาะ ศิลาจารึกเพิ่นได้บันทึกไว้ว่า ศิลาจารึก นะครับด้านที่สองเนี่ยในศิลาจารึกดังกล่าวปรากฏทั้งคำกรานกฐินบริวารกฐิน บริพารกฐิน สวด ญัตติกฐินสวดญัตติซึ่งคำดังกล่าวยังคงใส่สืบมาจนถึงปัจจุบันแสดงว่า เทศกาลทอดกฐินเนี่ยครับมีมาคู่กับสังคมไทย มาตั้งแต่พูดละ สมัย ศาสนาเข้ามาพระพุทธเจ้าเลยแต่ว่าเพิ่งถึงมา มีอีหยังหลักฐานเอกสารทางประวัติศาสตร์อีหลีนี่คืออยู่ในยุคกรุงสุโขทัย คือตาม ตักกศิลาเพิ่นนี่แหละครับหลักกศิลาเพิ่นเมียมันมีทั้งด้านหนึ่งด้านสองนะครับและก็ถือว่าเป็นงานบุญสำคัญที่สุดงานหนึ่งในรอบปีของพุทธศาสนิกชนครับ ในประเทศไทยที่ร่วมจัดกันสืบทอดประเพณีมาจนถึงปัจจุบันบ่ทันโดนนะครับที่มีหลักศิลาจารึกกับ700ปี 1,000 ปีนี่แหละ นี่แหละครับนี่นะครับประวัติเพิ่นเด้อ กฐินเริ่มมาจากไหนไหนมันเป็นจังไหนไหนอยู่จังซี่ล่ะ มานี่แต่ว่า คนนี่สิไปคิดคักดีว่าเอ๊ะแม่นอยู่กฐินน่ะ มานี่ กฐินเป็นหยังคือมีรูปจระเข้คาบดอกบัว มีรูปนางมัจฉา มีรูปตรงรูปเต่าเนี่ย เนาะครับอันนี้เป็นปริศนาธรรม เด้อ ครับเด้อ คือ กฐินนี่ครับดั้งเดิมเนี่ยนะครับ มีประวัติหรือปริศนา เพิ่นนี่สิบ่ได้เอิ้นว่ากฐินนี่ครับ ตามดั้งเดิมนี่แปลว่าไม้สะดึงไม้สะดึงกฐินเนี่ยครับ ไม้สะดึงคือไม้แบบสำหรับขึงเพื่อตัดเย็บจีวรของพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นเนี่ย ในทางวินัยใส่เป็นซื่อเลือกสังฆกรรมอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่สงฆ์ผู้จำพรรษาแล้ว และภิกษุผู้ได้การกฐินแล้วได้อานิสงส์5ประการคือจังบอกให้ฟังนะครับ ห้าประการ มานี่ ไอ้ธงเนี่ยครับที่มีรูปแค่รูปหยังเนี่ยเพิ่นเป็นปริศนาธรรม เนาะครับซื่อๆนะครับมีหนัง ก็สิมีรูปทั้ง แค่คาบดอกบัวธงรูปนางมัจฉาทรงรูปเต่าพวกนี้เป็นปริศนาธรรมหมด แต่ว่าถ้าเป็น ธงแค่เนี่ย ทรงแค่นี่ครับก็คือเรื่องเล่าโบราณมาแต่เก่าแต่ปู่ตะปู่ นะ โดยเฉพาะธงแค่นี่คือมีเศรษฐีชาวเมืองผู้หนึ่งแหละครับ เพิ่นขี้เหนียวมากมหาศาลบ่ทำบุญทำทานไก่เข้าบ้านกะไรนกเข้าบ้านกะไรคือเอาค้อนเอาไม้ดึก จนปีกของปีกหักตายก็มี พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าบ้านกะไรฮู้ฮู้ฮู้บ่ต้องเด้ออยู่นี่ไก่กายกินบุญเด้อ เศรษฐีองค์นี้รวยลูกเมียเนี่ยก็บ่ให้มันต่อขี้ว่ามันขี้เหนียวตั้งแต่ผู้อื่นขี้เหนียวหาลูกหาเมียเศรษฐีผู้นี้ พอตายไปเนี่ย ไปเกิดเป็นแขที่ละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สมบัติเพิ่นหลายๆบ่ให้ลูกกับเมียฮู้นี่เอาไปฝังไว้ใต้หัวสะพานน่ะแขก็ไปลอยน้ำนี่น่ะ นะเนี่ย แขก็ไปวนไปเกิดเป็นแขปากทองหูเข็มนี่โตทออูไงเนี่ยพอขี้เหนียวไปเกิดเป็นก็คือมันไปเปรตไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในรูปแขนะพี่น้อง กินหยังก็บ่ได้ วายนั่นแหละครับจน อธิษฐานจิตไปเข้าฝันลูกและเมีย ว่า มาซอยนะมาขุดเอาสมบัตินี่แล้วก็ไปทำบุญ ก็นั่นแหละครับลูกเมียก็ไปเข้าฝันลูกเมียก็ไปตามความฝันไปขุดจนเห็นสมบัติมากมายมหาศาลครับอยู่ใต้หัวสะพานน่ะ ก็เลยเอา พระพุทธเจ้ากับเพิ่นก็อยู่เกตวันกับติดแม่น้ำก็ที่เฮ็ดกฐินล่องเรือไป นะครับ เฮ็ดกฐินแค่ก็ตามไป พุ่นแล้วล่ะเฮ็ดกองกฐินใส่เรือสมัยก่อนนี่ เป็นอย่างนั้นถึงมีธงเรือ มีรูปแค่มีรูปอย่างนั้น เพิ่นก็สิเบิ่งดาวจระเข้ครับน้ำขึ้นน้ำลงตะกี้ต้องเบิ่งดาวจระเข้นี่ครับ จังสิฮู้ว่าน้ำขึ้นน้ำลงดาวจระเข้จะบอกว่าน้ำขึ้นน้ำลงจะต้องไปทางเรือตลอด สมัยกฐินสมัยก่อนนะครับ นั่นแหละนั่นก็อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวที่สองเนี่ยก็คือ วันนี้ก็เฮ็ดบุญกฐินจนไปฮอดหน้าวัดพุ่นน่ะวัดพระพุทธเจ้าที่จำพรรษาอยู่นั่น เพิ่นที่เพิ่นจำวัดอยู่นั่นติดแม่น้ำกองกฐินไปฮอดหน้าวัดปั๊บ ครับแค่ก็ เพราะว่ามาฮอดวัดแล้วเด้อสิทำบุญทำทานมาซั่น นะพอฮู้ว่าส่งกุศลเด้อพอว่าซั่นทั้งลูกทั้งเมียบอก แค่ตัวนั้นก็บ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อปากต้องหูเข็มเนาะขี้เหนียวหลาย ขี้ที่ขี้ตาเหนียวหลายพอได้กุศลก็เลย ใจขาดตาย ลงไปในน้ำนั่นแหละครับนี่ก็อีกตำนานหนึ่ง ถึงมีแข่ปัจจุบันนี่ ผมก็จะมาบ่กล้ากินแข่ขี้เข็บคือกันครับ ที่ว่ารูปมีรูปขี้เข็บรูปหยังเนี่ยเป็นปริศนาธรรมเป็นเรื่องนี้เหมือนที่ผมจะว่าเปียงถงแข่นั่นแหละครับก็อยืนสมมุติจนว่าขี้เข็บเข้าบ้านก็ถ้าบ่จำเป็นนี่ก็บ่ฆ่าขาที่กับเต้านี่บ่กินเลยบ่ทำลายเลย นั่นเสีย นี่แหละครับ ธงในรูปแข่ประวัติความเป็นมาที่เป็นสิเลยกับกฐินนะ เอาคร่าวๆบ่รายละเอียดหลายคลิปมันยาวโหด <laughs> วันเลยครับบุญกฐินมาแล้วมันจะเป็นมาที่แต่เก่าก่อน พระเดชกฐินมันสั่นบุญอานิสงส์หลายครับเนี่ย ให้วัดในบ้านนี่กองกฐินแต่ละกองต้องไปปัก มานี่วัดไหนที่ว่าได้เฮ็ดกฐินแล้วเนี่ยถวายทอดกฐินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สิมีธง รูป ก็สิมีธง รูปแขกคาบดอกบัว มีธงรูปนางมัจฉานะครับแล้วก็มีธงเต่ามีธงขี้เข็บ แขวนอยู่วัดอันนั้นคือรับกฐินแล้วบอกว่าได้รับกฐินเรียบร้อยแล้ว สนะครับ บุญกฐินกับข้าวที่เป็นมาจังซี่ล่ะ เอามานี่ ก็สิได้แลให้ฟังครับ หูข้าวๆเรื่องบุญกฐินแล้วเนาะ ก็สิได้แลเป็นประวัติกฐินคร่าวๆให้ฟัง ถือว่าเมื่อวานนี่เว้าเรื่องบุญแจกข้าวมื้อนี้เว้าเรื่องบุญกฐิน บุญกฐินนี่ถ้าบ่ใจหนักแน่นนี่หลีนี่เพราะใส่ปัจจัยหลายถ้าบ่ใจถึงนี่หลีนี่คือยังเศรษฐีที่ตายแล้วขี้เหนียวหลายตายเป็นแข่โตซ้ำโองซ้ำควายนี่ ซ้ำบักอันงัวโคกระบือหยังนี่ปากต่อหูเข็มย้อนขี้เหนียวนกหนูปลาปีโอ้ยบ่จักทำบุญทำทานบ่มีใจเพื่อแพ้พื้นตายไปเป็นแข่ เอาช่วงที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ยเอา หูนี้ ระแวงหดลูกหดเมียหดบริวงบริวารแอบเอาเงินทรัพย์สมบัติมหาศาลนี่ครับไปฝังไว้ใต้หัวสะพานตายไปแล้วก็ไปเป็นแข่ไงวะเนี่ย บักไงปากทองหูเข็มย้อนบาปขี้เหนียวขี้เหนียวว่าพื้นผู้นั้นผู้นี้ย่านเขามาทรัพย์สมบัติเจ้าของ บัดนี้ พอไปเข้าฝันลูกเมียก็ไปถึงหน้าวัดเชตวันหมดละครับก็ถึงในห่วงกุศลท่านถวายจ้อยว่ามาแล้วเด้อทำบุญแล้ว แค่ดีใจเพราะวายทวนน้ำมากับเมียที่บ่ได้กินข้าวเป็นปีเป็นเดือนเกิดมาปากทุกเข็มโตซ้ำควายนี่ปากทองหูเข็มก็ตายสิครับเจอเกิดเลยบุญกุศล ก็เลยเป็นไปเกิดเป็นดาวจระเข้นะครับจระเข้เห็นถึงฟ้าด้วยอานิสงส์ผลบุญหมู่นี่แหละครับอันนี้เป็นเรื่องเราของโบราณโบราณที่ทั้งมวลให้ลูกให้หลานฟัง ก็อยากไผอยากสืบไปเล่าเป้าเลี้ยงกันเด้อจะมันหายสาบสูญนะครับมาวันนี้ก็ที่เทศแลฟังคือเก่านะ <laughs> มื้อนี้ในอัน ได้ล่างหน้าอยู่ คน ผู้เก่าก็สิคือเก่านะครับ <coughs> เลี้ยงกฐินเรียบร้อยไปแล้วเนาะครับม้วนคันละกฐินต้องใกล้ถึงนี่เลยครับอ้อยกล้วยโอ้ยนั่น มันนี่ก็สิได้แลให้ฟังเป็นเรื่องราวกฐินสิคร่าวๆเนาะ ลาน้ำ ออกพรรษา พระเจ้าเข้าเขตบุญกฐินได้ยินเสียงประทัดดังสั่งลาพรรษาสิ้น คนถือศีลอดเหล้า3 เดือนเลยล่วงเริ่มตั้งวงทองเหล้าเมาอีกครั้งดังเดิม <laughs> เลสอดเสริมเบียเหล้าสาวใส่เว้ยละอ่อนเมาแล้วนอนออกซึ่งสั่งได้ดังใจ จากนี้ไป30 มือคือเข้าขีดบุญกฐินศิลปินหมอลำ เริ่มมีงานไปลำลอง ฉลองกฐินตามวานตามบ้านวัดวาลามทุกหนแห่ง ทุกหนแห่งแสงไฟสว่างแจ้งหอดมือเศร้าจังเลิกลา ตื่นเศร้าเมื่อเฮภาพพระกฐิน จังแม่นมวนจังแม่นมวน แม่ใหญ่สวนออกฟ้อนน้ำหน้าเฮ ไป ไผ่ต่อไผ่ออกฟ้อนวาดลวดลายน้ำหลังแม่ฟ้อนแท้ไปพุ่นพี่ดีให้มาว่ากัน ความสุขสันต์สิงล่าง ท่าทางของแม่ใหญ่ ใสคือสาวซ้ำน้อยยามฟ้อนจังแม่นสวย ส่วนพ่อใหญ่กาด้วยใบหน้าอืบอิ่มบุญเฮาลงทุนสร้างกฐินสามัคคีในวันนี้ ล้วนแต่ดีมีได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่สองทางไปหอดมอง <coughs> สุขลำดัง มา ขาดแม่นตายก็ได้ขึ้นเมืองสวรรค์พระเพิ่นว่า สองทางหอดศาสนาพายได้ล้อสวย ทางลำรวย ขึ้นสันเศรษฐีใหญ่ในทุน แสนสมบูรณ์พูนสุขคือจังเฮาฝันไว้ ความจังให้นี่สิ้นโพยภัยบินนี่ห่างยางไปใส่แตกตึมตึมหมู่ หุ่มแหน แฟนกะลายเงินกะล้นความทุกข์จนหนีห่างกฐินเอาคอยสร้างสุมหวังได้ บุญคู่คนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กฐินเดิมที่นั่นเอิ้นว่าไม่สะดึง ก่อนเฮาสิหยิบยอม หลอมมาเป็นกฐินได้ย้อนซื้อเดิมมันบ่มวนส่วนกันเปลี่ยนซื้อให้กฐินเอิ้นสืบมา พระเพิ่นจารึกไว้ในพระสูตรตำนาน พระอาจารย์เพิ่นสอนเฮาว่ากฐินบุญกว้าง โหเป็นเจ้าภาพสร้างกองกฐินในแห่งเฮอานิสงส์เที่ยงแท้สวรรค์ขึ้นในดังวัง ประวัติเดิมแต่ครั้งสมัยพระพุทธองค์มวลพระสงฆ์ต้องแสวงหาพาโยมติมแล้ว อยู่ตามแนวป่าสาหิมบ้านเมืองกองขี้เงียเพื่อเอามาหยิบยอมเป็นจีวรไว้โฮมกาย ตามวินัยที่เดิมนั้นพระมีผ้าบ่เกินสามสิซักผ้าแต่ละยามยุ่งยากหลายเหลือหายระวังกายานมันโป โชคาสามในโยมเบิงต้องคอยหลบหลีกลี่ล้อผ้าแห้งอยู่ตั้งโดน ประชาชนสมัยนั้นโจรหลายเรื่องผ้านุ่งมวนฝ่าหลวงกระถูกยากหาใส่ปากกะบ่พอ ขออาหารพอให้ได้ขอฟืนไฟให้กันอยู่แต่ว่าขอสิ้นเหียนกับผ้าห่างยาสีวางเอ่ย ฟังค่อยสิเบาเรื่องแต่เก่าข้าวหลังว่าตั้งกันกับเฮาสำใดผู้กันแท้แต่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่มีหมู่พระชาวป่าตาฟ้าสายฝนมาเฝ้า มาหอดวัดพระพุทธเจ้ากำลังเทศนาอยู่หมู่พระมาเดือดร้อนจีวรเปื้อนเปียกฝน ต้องทนนั่งกะมีดเงียนอยากอายโยม เลี้ยวเบิ่ง ต้องพึ่งมือสองข้างงุ่มน้องสร้างบังตา ผ่านมานางวิสาเห็นเขาคือรู้ตนพระนาวสันคือรู้ตนพระนาวสันจึงกราบทูลพระพุทธเจ้าขอถวายผ้าเพิ่มอีกสาม เพื่อเปลี่ยนยามอาบน้ำยามจำเป็นที่ต้องเปลี่ยน ยามที่ผ้าขาดเหียนก็เปลี่ยนได้ดังประสงค์ จึงทรงมีบัญชาให้พระทั้งหลายได้จำจือนางวิสาขาเพิ่นได้ทูลเว้ากล่าวขอ ตกมาพอสอนี่คนห้างมีหลายกว่าเก่าผู้เข้าวัดก็มากล้นคนทำบุญนั้นก็มากหลาย ประเทศไทยแดนดินถิ่นสยามคน งามของถิ่นไทยเฮาพี่น้องส่วนใหญ่นั้นใจบุญ ต่างอุดหนุนพระสงฆ์ให้สุขสำบายทุกสิ่งอย่างเพื่อให้พระสงฆ์เจ้าเอาใจตั้งต่อนิพพาน ซอยกันสืบสานให้ศาสนา ให้เฮืองง ซอยกันจูงลูกหลานให้สนใจเรื่องศาสนา ออกพรรษาพระเจ้า เข้าเขตบุญกฐินศิลปินหมอลำเริ่มมีงานไปลำลอง ฉลองงานกฐินให้โฮเซลมวนเสืองานกฐินสีซึกเกิน30มือเจอทำน้ำกฐินไปทอดถวายสงฆ์วัดต่างๆแล้วแต่ทางเจ้าภาพได้จองไว้วัดใด เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพน้อย ผู้เว้าซอยแหนแฮ ผู้งามเพิ่นแผ่แว่ฟ้อนออกหน้าแหน ผู้วางแผนหาแจกซองกฐินให้หมู่พวก ผู้งวกผู้งวกพี่มีส่วนใด บุญคู่สู่คน ส่วนได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ไผมัน ไผทานหลายก็ได้หลายตามทานที่ได้สร้าง ทานบาทเดียวขอขึ้นห้าง เป็นเศรษฐีมันไกลห่าง เงินบาทเดียวขอซื้อสร้าง มันบ่ได้ดอกอาว คือฮักสาวมีเงินน้อยมันบ่พอค่าดองเพิ่น แม่เฒ่าเมินพ่อเฒ่าหายลงเฮือนได้เกือบบ่ทัน แม่นทำบุญเอาไว้ทานไปทีละน้อย ทานเทื่อเล็กเทื่อน้อยบุญสิล้นหลั่งนอง ชวนกันจองกฐินไว้เทื่อใหม่ยังบ่สาย จองแล้วหลายบอกกันผูกสัมพันธ์ให้เหนียวแน่น เงินบาทเดียวเป็นแสนได้ คันโฮมกันเป็นหนึ่ง โอ้ย ยื้อบ่ถึงต่อกันขึ้น ยื่นสูงได้ฮอดสวรรค์ วันคืนย้ายฤดูกาลผันเปลี่ยนเวียนกันมาฮอดมื้อนัดหมายไว้ร่วมกัน คำสัญญาโอดเล่า 3 เดือนครบแล้ว ท่านพระอาจารย์ก็ฮอดมื้อออกพรรษาแล้วดังกัน มันเป็นมันเริ่มต้นทานทอดถวายกฐินทั่วแผ่นดินไทยพุทธ เฮ็ดกันดู เฮ็ดกันคู่หมู่บ้าน 30 วันต่อจากนี้กองกฐินเริ่มแห่นแห่ ช่วงเฮ็ดกฐินแท้ 30 มื้อให้จื่อจำนำกฐินไปทอดถวายวัด ที่เฮาจองพระเพิ่นของกฐินเฮาตั้ง 3 เดือนเลยแล้ว อย่าสิแก้วไปหม่องวัดบ่จองเด้อ เด้อท่าน โอ้ ชาวบ้านเพิ่นสิฮ้ายเขาง่าย เจ้าสิบ่ได้กิน แห่กฐินถวายแล้วต้องรับพรสาก่อน ฟังคำสอนพระเพิ่นเว้า กินข้าวร่วมกัน เพิ่นสิสรรมาให้ของกินแนวแซ่บ สิแอบห่อเมือกินบ้าน เพิ่นทานแล้วบ่ว่าหยัง โอ้ ม สังสรรค์งานกฐินแล้วก่อนสิแก้วลาจากรับของฝากของต้อนเปิ้นหาให้คู่สู่คน อานิสงส์เริ่มต้นแม่นสิน้อยก็เป็นหลาย เพราะฝากจากหัวใจผู้ร่วมบุญที่มีให้ เทพทั้งหลาย เห็นหูโมทนาเสริมส่ง อานิสงส์ได้เพิ่มเติมเต็มให้คู่คน โหดทุกข์จนทานหน่อยแต่ใจใส่ได้สองต่อ ผู้นั่งรอท่ากินข้าวสาธุด้วย ก็ได้บุญ ก็ได้บุญพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นั่นละน้ำ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ บักยาวเหยียดอีกคือเก่า ขออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับผมเด้อ ร่ำรวย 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 เป็นเศรษฐีสุขุสุขคน